เห็ดเผาะค่ะ อันนี้เก็บไว้ นี่คงเอาค่ะ จะอร่อยมากๆเลย เราก็รัดไม่ให้มีฟองอากาศเข้าไปนะคะ จะนำมาประกอบอาหาร เราก็แกะออกมาก่อน ยางรัดไว้นะคะ ก็จะรัดไว้ลักษณะนี้นะคะ ถุงไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป ชิมดูเห็ดเผาะอ่อนไหม <laughs> ลองชิม ค่ะ วันนี้ครูวรรณไทยก็จะพาเพื่อนๆมาดูเห็ดนะคะ ครูวรรณไทยได้ต้มเห็ดไว้นะคะ เห็ดเผาะค่ะ อันนี้เก็บไว้ นี่ครู ยางรัดไว้นะคะ ก็จะรัดไว้ลักษณะนี้นะคะ ถุงไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป ยางรัดไว้นะคะ ก็จะรัดไว้ลักษณะนี้นะคะ ถุงไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป รับประทานนะคะ ในยามที่ไม่มี เราก็มาวางไว้ จนกว่า ไอ้ถุงเห็ดเราจะละลายนะคะ พอถุงเห็ดเราละลายแล้วเราก็ เห็ดเผาะอ่อนนะคะ อ่อนมากๆเลย เห็ดเผาะอ่อนนะคะ อะไรที่เราหิว เราอยากทานเราก็นำมาแกง เห็ดเผาะก็จะเก็บไว้ ในการเก็บเราก็จะ เก็บไว้ประมาณ 3-5 เดือนก็ได้นะคะ เอาเห็ดเผาะนี้แหละค่ะ ที่ล้างแล้วเราก็นำมาต้ม จะต้มหรือจะนึ่งก็ได้นะคะ แต่ของครูวรรณไทยเนี่ยจะนำมาต้มนะคะเนาะเราก็ไว้พอประมาณเราก็จะ ใช้หนังยางรัด เอาค่ะ จะอร่อยมากๆเลย เราก็รัดไม่ให้มีฟองอากาศเข้าไปนะคะ เอาถุง ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปครูวรรณไทยค่ะ รัดไว้ เราก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะ ในช่องฟรีซก็จะทำให้เป็นน้ำแข็งเนาะ เวลา นี่แหละ เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง ที่เราก็ได้ทานนอกฤดูกาลก็ได้นะคะ อะไรที่เราหิว เราอยากทานเราก็นำมาแกง ทำการจะแกงก็ได้ จะผัดก็ได้ ในการผัดค่ะ เห็นบอกว่าเห็ดเผาะนี้ผัดใส่กะเพรา ทำการจะแกงก็ได้ จะผัดก็ได้ ในการผัดค่ะ เห็นบอกว่าเห็ดเผาะนี้ผัดใส่กะเพรา เนี่ยเราก็จะมาตักใส่พอว่าในแต่ละครั้งที่เรานำมาประกอบอาหารมากน้อยขนาดไหน เห็ดเผาะก็จะเก็บไว้ ในการเก็บเราก็จะเก็บไว้ประมาณ 3-5 เดือนก็ได้นะคะ ครูวรรณไทยจะไว้จิ้มน้ำพริกกะปินะคะ ก่อนค่ะ จะนำมาประกอบอาหาร เราก็แกะออกมาก่อน นี่แหละ เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง ที่เราก็ได้ทานนอกฤดูกาลก็ได้นะคะเนาะ เราก็ไว้พอประมาณ เราก็จะใช้หนังยางรัด เห็ดเผาะค่ะ อันนี้เก็บไว้ นี่คง นี่แหละ เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่ง ที่เราก็ได้ทานนอกฤดูกาลก็ได้นะคะ ครูวรรณไทยจะไว้จิ้มน้ำพริกกะปินะคะ ก่อนค่ะ เนี่ยเราก็จะมาตักใส่พอว่าในแต่ละครั้งที่เรานำมาประกอบอาหารมากน้อยขนาดไหน ก็ทานจนเบื่อแล้ว เราก็อยากเก็บเห็ดเผาะไว้รับประทานในเวลาที่เราอยากมาวางไว้ จนกว่าไอ้ถุงเห็ดเราจะละลายนะคะ พอถุงเห็ดเราละลายแล้วเราก็เย็นเรียบร้อยนะคะ เราก็จะอุปกรณ์ก็จะมีถุงพลาสติก แล้วก็หนังยางนะคะ ครูวรรณไทยจะไว้จิ้มน้ำพริกกะปินะคะ ก่อนค่ะ เอาเห็ดเผาะนี้แหละค่ะ ที่ล้างแล้วเราก็นำมาต้ม จะต้มหรือจะนึ่งก็ได้นะคะ แต่ของครูวรรณไทยเนี่ยจะนำมาต้มนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ถุงเราแตก ก็ไปแช่ไว้ในช่องฟรีซ ก็จะเก็บไว้ในยามที่เราไม่มีเอาค่ะ จะอร่อยมากๆเลย เราก็รัดไม่ให้มีฟองอากาศเข้าไปนะคะ วรรณไทยก็จะไปแช่ช่องฟรีซนะคะ นี่ได้กี่ถุง หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้กัดมา วางไว้ จนกว่าไอ้ถุงเห็ดเราจะละลายนะคะ พอถุงเห็ดเราละลายแล้วเราก็เห็นไหม หม้อนี้เลย เห็ดเผาะค่ะ หลังจากที่เราได้เห็ดเผาะมาแล้วเนาะ เราก็ล้างให้สะอาด เนี่ยเราก็จะมาตักใส่พอว่าในแต่ละครั้งที่เรานำมาประกอบอาหารมากน้อยขนาดไหน เราก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะ ในช่องฟรีซก็จะทำให้เป็นน้ำแข็งเนาะ เวลา ค่ะ วันนี้ครูวรรณไทยก็จะพาเพื่อนๆมาดูเห็ดนะคะ ครูวรรณไทยได้ต้มเห็ดไว้นะคะ รับประทานนะคะ ในยามที่ไม่มี เราก็ชิมดูเห็ดเผาะอ่อนไหม <laughs> ลองชิม เพื่อที่จะไม่ให้ถุงเราแตก ก็ไปแช่ไว้ในช่องฟรีซ ก็จะเก็บไว้ในยามที่เราไม่มี เนี่ยเราก็จะมาตักใส่พอว่าในแต่ละครั้งที่เรานำมาประกอบอาหารมากน้อยขนาดไหน รัดไว้ ครูวรรณไทยจะไว้จิ้มน้ำพริกกะปินะคะ อ่อนค่ะ เห็ดเผาะก็จะเก็บไว้ ในการเก็บเราก็จะเก็บไว้ประมาณ 3-5 เดือนก็ได้นะคะ เราก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะ ในช่องฟรีซก็จะทำให้เป็นน้ำแข็งเนาะ เวลาเนาะ เราก็ไว้พอประมาณ เราก็จะใช้หนังยางรัด ต้มเพื่อที่จะมีน้ำหน่อยๆนะคะ เราก็ต้มสุกแล้ว เราก็ปล่อยให้เย็น ต้มเพื่อที่จะมีน้ำหน่อยๆนะคะ เราก็ต้มสุกแล้ว แล้วก็ปล่อยให้เย็น ก็ทานจนเบื่อแล้วเราก็ อยากเก็บเห็ดเผาะไว้ รับประทาน ในเวลาที่เราอยาก เห็ดเผาะค่ะ อันนี้เก็บไว้ นี่ครู ก็ราดไว้ ทำไปจนเสร็จ ก็นำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ช่องฟรีซในตู้เย็น ก็ราดไว้ ทำไปจนเสร็จ ก็นำไปแช่ช่องฟรีซนะคะ ช่องฟรีซในตู้เย็น ค่ะ วันนี้ครูวรรณไทยก็จะพาเพื่อนๆมาดู เห็ดนะคะครูวรรณไทยได้ต้มเห็ดไว้นะคะนี่เราก็จะมา ตักใส่พอ ว่าในแต่ละครั้งที่เรานำมาประกอบอาหารมากน้อยขนาดไหนเอาค่ะ จะอร่อยมากๆเลย เราก็รัดไม่ให้มีฟองอากาศเข้าไปนะคะ อร่อยมากๆเลย วรรณไทยก็จะ ไปแช่ช่องฟรีซนะคะ นี่ได้กี่ถุง 1 2 3 4ได้ค่ะ อะไรที่เราหิวเราอยากทานเราก็นำมาแกง